สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูที่ดินนะครับเป็นที่ดินโฉนดเขาค้อนะครับ ก็แปลงนี้เลยครับเนื้อที่ทั้งหมด180ตารางวาครับ แปลงนี้ เข้ามาจากถนนนะครับหมายเลข12ถนนหมายเลข12จะอยู่ ด้านนู้นนะครับเข้ามาประมาณสัก450เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ามาหน้าแปลงเลยแล้วก็ ที่เห็นอยู่นั่นก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ ฝั่งนู้นครับอยู่ฝั่งนู้นจะเป็นรีสอร์ทเราจะเข้ามาทางด้านนี้นะครับ เราจะเข้ามาทางด้านนี้ด้านนี้ก็จะมีบ้าน อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ อยู่ประมาณ 2-3 หลังนะครับด้านหน้า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งนู้นจะเป็นบ้านคนนะ เป็นบ้านคน แล้วก็จะมีวัดมีวิวภูเขาแบบนี้ครับ เนื้อที่ทั้งหมด180ตารางวาก็จะเริ่มประมาณแนวเสานี้นะครับ ตรงไปถึงถนนด้านหลังนะ แล้วก็ยาวไปตรงด้านนู้นนะครับ อยู่ก่อนถึงเสานะครับก็จะมีเสา น่าจะเป็นเสาสื่อสารนะครับตรงนี้ แต่ที่ดินจะอยู่ก่อนถึงเสานะครับ บนนี้ก็จะเป็นเนินที่มันสูงหน่อยนะ สูงหน่อยครับ สูงกว่าด้านล่าง เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ถนนทางเข้าเนี่ยจะเข้ามาทางด้านนี้ครับ เข้ามาทางด้านนี้ ที่ดินเราก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณตรงนี้เลย อันนี้ถนนทางเข้ามานะครับช่วงนี้ก็จะเป็นดินอยู่ ประมาณสัก100เมตรนะเป็นดินแล้วก็ ตรงไป จะเป็นทางลาดยางที่ ลาดยางเก่านะฮะ ด้านนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีเสาไฟฟ้า อันนี้เป็นที่ดินเรา จะเห็นวิวเขานะครับ สวยอยู่ครับแปลงนี้แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ขายแค่1.2 ล้านนะครับ เนื้อที่180ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดง สวยครับ